สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ ผมวาวจารุวัฒน์ครับ วันนี้ช่อง wowfootball มาพูดคุยกันถึงความพร้อมก่อนเกมของฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ เกมระหว่างอาร์เซนอลครับที่จะลงสนามเจอกับเบรนท์ฟอร์ดในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่ สิบสี่ ของฤดูกาลนะครับ ก็ตอนนี้อาร์เซนอลเป็นจ่าฝูงครับ อย่างที่รู้กันมี สามสิบ คะแนนนะครับ ที่ผม กำลังไลฟ์อยู่เนี่ยคือแมตช์ วันอังคาร คืนวันอังคารแมนซิตี้ยังไม่เตะนะครับ แต่ก็ไม่รู้แหละว่าแมนซิตี้ผลการแข่งขันจะเป็นยังไง แต่อาร์เซนอลจะลงสนามในคืนวันพุธ เจอกับทีมอันดับ สิบ ของตารางอย่างเบรนท์ฟอร์ด วันนี้เราก็คงจะมาคุยรายละเอียดภาพรวมต่างๆก่อนเกมนะครับ ว่าเป็นอะไรยังไงกันบ้าง ก็เลยขอบคุณกันด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower จาก New เจริญฟาร์มาซูติคอลนะครับ แล้วก็รวมไปถึงใครอยากจะได้แคปซูลที่สามารถช่วยทำให้คุณนอนหลับได้เต็มตื่นยิ่งขึ้น หลับได้แบบสนิทในแต่ละค่ำคืนก็ลองกับดิฟ ซี บี ดี นะครับสแกน ไลน์ แอดที่หน้าจอขึ้นอยู่นี้นะครับ แล้วก็สอบถามโปรโมชั่นสอบถามรายละเอียดกันได้รับรองดีจริงๆ ผมก็ใช้อยู่นะครับสำหรับ ดิฟ ซี บี ดี แบบแคปซูลนะครับ มามาพูดถึง อาร์เซนอลกันก่อนอาร์เซนอลการให้สัมภาษณ์ของมิเกลอาร์เตต้า ในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเริ่มเหมือนเดิมเลยครับโอ้อาร์เตต้าจริงๆว่าเวลาให้สัมภาษณ์ก่อนเกมเนี่ยเราจะไม่ค่อยไม่ค่อยได้รายละเอียดในเรื่องของตัวเจ็บเท่าไหร่เอาจริงว่าชอบกักอะอาร์เตต้าเวลาพูดก็บอกเดี๋ยวจะมีซ้อมวันพรุ่งนี้ไม่แน่ใจอย่างนั้นอย่างนี้อันนั้นเดี๋ยวผมสรุปให้นะครับอาร์เตต้าในการให้สัมภาษณ์ก่อนเกม เราจะได้อะไรได้รายละเอียดอะไรไหมเดี๋ยววันนี้ตามมาฟังกันนะฮะแน่นอนอาร์เตต้า ให้สัมภาษณ์ในวันอังคารซึ่งเป็นช่วงที่เขายังไม่ได้ซ้อมจะมี session ในการซ้อมอีกหนึ่งครั้งนะครับดังนั้นหลายๆคนก็อาร์เตต้าก็จะพูดถึงรออัปเดตในการซ้อมอีกทีหนึ่งเพราะปกติเนี่ยส่วนส่วนใหญ่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็จะรอกันถึงในการซ้อมรอบสุดท้ายแหละใครไหวไม่ไหวสภาพร่างกายเป็นยังไงเพราะที่คนตามๆมันอยู่ก็คงจะเป็นเรื่องของวิลเลียมซาลิบานะครับที่เจ็บที่ข้อเท้า เจ็บในการซ้อมเมื่อวันเสาร์ก็ไม่สามารถลงสนามเจอเชลซีในวันอาทิตย์ได้ดังนั้นกลางสัปดาห์นี้เนี่ยอาร์เตต้าก็ก็บอกนะครับก็เขาใช้คำว่ามันเป็นอาการบาดเจ็บที่เล็กน้อยแล้วก็สำหรับเขาเนี่ยถ้าประเมินก็คือ ดูว่า จะพร้อมหรือไม่ในวันพรุ่งนี้เนี่ยก็ต้องรอประเมินสถานการณ์วันต่อวันใช้คำนี้นะครับนอกจากวิลเลียมซาลิบาแล้วก็มีเลโดทอสซาสองคนนี้เนี่ยอาร์เตต้าพูดชัดว่าใช้การพิจารณาแบบวันต่อวันว่าไหวไม่ไหวนะครับส่วนนอกจากนั้นที่ยังเจ็บกันอยู่ก็คือกาเบรียลคู่เซนเตอร์ของ ซาลิบานั่นแหละ สำหรับอาร์เตต้าก็บอกนะครับว่ากาเบรียลเนี่ย ขยับเพิ่มขึ้นจากวันต่อวันแบบพวกทอสซากับซาลิบาเป็นดูเป็นสัปดาห์สัปดาห์นะครับอันนั้นก็ก็ต้อง คงต้องรออีกหลายสัปดาห์แหละกว่าจะกลับมาเช่นเดียวกับไคฮาแวร์ต ฮาแวร์ตนี่ก็ยังต้องเขาใช้คำว่าใช้ยังต้องรอเวลาอีกเล็กน้อยนะครับอันนั้นพวกนี้เนี่ยก็ ผมว่าลุ้นก็ลุ้นแค่ซาลิบาแหละว่าจะมีเซอร์ไพรส์กลับมาได้ไหมแต่ว่าในรายของฮาแวร์ตแล้วก็กาเบรียลไม่น่าจะกลับมาได้นะครับ ในการให้สัมภาษณ์ก็จะมีการถามถึงผู้เล่น นอกเหนือจากนั้นอีกหลายคนนะครับ มีการพูดถึงเดแคนไรท์ด้วยเดแคนไรท์ ถามว่าตอนนี้เดแคนไรท์เล่นได้ดีเกินคาดหรือเปล่านักข่าวถามนะครับอาร์เตต้าเองก็บอกว่าเขาคิดว่าตอนนี้กับความคาดหวังที่คาดหวังกับเดแคนไรท์ คือเป็นสิ่งที่ทำได้ดีเกินคาดนะครับแล้วก็สิ่งที่เดแคนไรท์ทำมาตลอดคือความเล่นการเล่นที่คงเส้นคงวาตลอดสองปีแล้วก็เป็นช่วงเวลาที่ก้าวขึ้นมาเป็นส่วนสำคัญของทีมเขาบอกเลยนะว่า ทีมเนี่ยต้องการผู้เล่นแบบเดแคนไรท์เนี่ย เป็นส่วนสำคัญของสโมสรแล้วก็ดีใจที่เดแคนไรท์ทำได้ดีขนาดนี้นะครับก็ต้องยอมรับตามตรงว่าซีซั่นนี้เดแคนไรท์นี่สุดมากนะครับพลังในการเล่นทั้งเกมรุกทั้งเกมรับ โอ้ยอดเยี่ยมจริงๆนะฮะส่วนที่ถามถึงก็มีการถามถึงมิเกลเมริโน่ด้วยนะเมริโน่ก็ถามว่าเฮ้ย นักข่าวถามว่าคาดหวังไหมว่าเมริโน่มาเล่นกองหน้าแล้วดีขนาดนี้เพราะว่าอย่างเกมล่าสุดเมริโน่ก็ทำประตูได้กับตำแหน่งกองหน้านะครับ อาร์เตต้าให้สัมภาษณ์นะครับว่าเขาบอกว่า ไม่ไม่ได้เคยคาดหวังว่ามิเกลเมริโน่จะมาเล่นดีในตำแหน่งกองหน้านะแต่สิ่งที่ดีที่สุดที่คุณได้ เซ็นสัญญานักเตะมาเนี่ย คือ การที่เขาเรียนรู้ที่จะพัฒนาขึ้นเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่า มิเกลเมริโน่เนี่ยเป็นคนที่อยากเรียนรู้มีคำถามถามอาร์เตต้าเยอะมากมีความกระหายที่อยากจะเก่งขึ้นในทุกๆวันนะครับ เขาบอกว่าเมื่อเมื่อใครที่มีบุคลิกแบบนั้นเนี่ยมันก็ยากที่จะจำกัดศักยภาพของเขาก็คือพร้อมจะพัฒนาได้ตลอดแหละนั่นคือสิ่งที่เมริโน่มีอยู่ แน่นอนการเจอกับเบรนท์ฟอร์ดครับก็มีการถามถึงคริสเตียนนอร์การ์ดว่าเป็นยังไงนะอาร์เตต้าก็บอกว่าสิ่งที่เห็น เราก็ได้ยินมาเกี่ยวกับเรื่องของคริสเตียนนอร์การ์ดก็คือความเป็นผู้นำในสนามนะครับแล้วก็ตอนแรกที่หยิบโทรศัพท์ไปเพื่อจะชวนนอร์การ์ดมาอยู่กับอาร์เซนอลเนี่ยเจ้าตัวตื่นเต้นมากที่จะมาร่วมทีม แล้วก็ดีใจที่ได้นอร์การ์ดมาอยู่กับทีมนะครับ มีการถามถึงดาวิดอารายาด้วยอ่าเรื่องกับดาวิดอารายานะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าเป็นผู้รักษาประตูที่ยอดเยี่ยมมาก กว่าจะได้มาเนี่ยก็มีความพยายามที่จะเซ็น กับดาวิดรายาก่อนหน้านี้อยู่แล้วนะครับ แต่ว่าต้องรอถึงสองปีอ่า เกือบ สองปีกว่าจะได้ดาวิดรายามาแบบที่เขาอยากได้นะครับกับการเริ่มต้นของเขาแล้วก็เส้นทางที่ผ่านมาเขาบอกว่า ยอดเยี่ยมมากสำหรับดาวิดรายากับอาร์เซนอลแล้วอาร์เตต้าก็มีความสุขนะครับที่ได้ ดาวิดรายามาอยู่ในทีมอ่านั่นก็คือภาพรวมๆนะนอกจากนั้นก็ยังมีการถามว่าเออ รู้สึกยังไงเกี่ยวกับการได้ประตูจาก Open Play ของตัวเอง เขาก็บอก บอกได้เลยนะครับว่า แน่นอนทุกทีมอยากจะทำประตูได้จากทั้ง Open Play แล้วก็จากลูก Set Play ขนาดเชลซีเนี่ยยังได้ประตูจากพวกเขาจากการเล่นลูก Set Play เลยนะครับทุกทีมทุกทีมต้องต้องอยากจะได้ทั้งการได้ประตูแบบ Open Play แล้วก็ Set Play เรื่องของอาการบาดเจ็บภาพรวมในฤดูกาลนี้อันนี้น่าสนใจนะครับเพราะว่าปีนี้อาร์เซนอลเจ็บบ่อยนะครับผู้เล่นเจ็บกันเยอะเขาก็บอกว่าน่าเสียดายกับหลายๆจังหวะอย่างเลโดทอสซาเนี่ยกำลังอยู่ในช่วงที่ฟอร์มดีก็เจ็บไปกาเบรียลมาติเนลลี่เพิ่งหายกลับมาก็ต้องคอยจัดการในเรื่องของเวลาเล่นไม่สามารถให้เล่นได้แบบต่อเนื่องจนเกินไปนะครับอย่างซาลิบานี่ก็โชคร้าย เพราะว่าอยู่ดีๆก็ในการซ้อมก็มาเจ็บในวันเสาร์ก่อนแข่งอะไรอย่างเงี้ยแล้วยิ่งทำให้ผู้เล่นในการซ้อมเนี่ยไอ้เกมเตรียมเจอเชลซีเนี่ยบางคนไม่ได้ซ้อมในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดด้วยซ้ำไปแต่สุดท้ายก็ต้องเล่นแล้วก็แล้วก็นี่ก็ต้องพยายามรับมือกับปัญหาที่เยอะมากในฤดูกาลนี้นะครับ อ่ะก็น่าจะประมาณนี้ประมาณนี้เกี่ยวกับเรื่องของการให้สัมภาษณ์อ่ะยังมีเรื่องของโปรแกรมที่มันจะแน่นเพราะเดี๋ยวต่อจากนี้ไปเนี่ยโหพรีเมียร์ลีกเล่นต่อเนื่องเลยนะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าทีมต้องปรับสมดุลนะครับบางครั้งก็ต้องเล่นสามวันสี่วันในสามเกมต่อสัปดาห์แต่ว่าเขาใช้คำว่าพวกเราคุ้นชินแล้วนะครับเรื่องของการปรับการซ้อมโดยเฉพาะเรื่องร่างกาย ที่ต้องปรับเล็กๆน้อยๆกับแมตช์ที่มันถี่แบบนี้แต่ว่าเขาบอกว่าตามหลักก็คือยึดปรัชญาในการเล่นของเราแล้วก็ปรับตามจุดแข็งจุดอ่อนของคู่แข่งไปในแต่ละเกมในเรื่องของแท็กติกต่างๆนะครับก็ นั่นก็คือภาพรวมเนาะภาพรวมของการให้สัมภาษณ์ดังนั้นถ้าเราดูจากการให้สัมภาษณ์แบบนี้การจัดทีมของอาร์เซนอลผมก็ยังเชื่อว่า ก็คงจะ ผมก็ยังลุ้นอะซาลิบาว่าจะกลับมาได้ไหมแต่ผมก็ยังเชื่อว่าคือการให้สัมภาษณ์ของอาร์เตต้ามันมีลุ้นที่จะทำให้ผู้เล่นกลับมาได้อยู่แล้วครับมีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะครับที่ซาลิบาจะกลับมาก็ก็รอดูส่วนตำแหน่งอื่นๆนะผมว่าคงจะต้องมีการ rotation บ้างนะฮะผู้เล่นอย่าง กองหน้าวิกตอร์ยอเคเลสผมว่าผมว่าน่าจะได้ลงสนามเป็นตัวจริงในเกมเจอเบรนท์ฟอร์ดละที่เหลือโอเดกาดมีลุ้นที่จะได้สตาร์ทแล้วก็อาจจะโยกเอาเอเซ่ไปอยู่ทางซ้าย แล้วก็ทางขวาก็เป็นบุคโยซาก้ากลางรับผมว่าซูบิเมนดี้ที่โดนเปลี่ยนออกในเกมล่าสุดก็คงจะพร้อมเป็นตัวจริงได้นะครับแล้วก็เล่นกับเดแคนไรท์ส่วนแนวรับเนี่ย ผมยังไม่เชื่อว่าเบนไวท์จะได้โอกาสนะครับ ก็ยังเชื่อว่าน่าจะเป็นซาลิบา เป็นคาลาฟิออรี่ แล้วคู่เซนเตอร์เนี่ยลุ้นว่า ทางขวาต้องเป็นทิมเบอร์สิอ่ะดังนั้นคู่เซนเตอร์ก็ลุ้นว่าซาลิบาจะหายกลับมาไหมถ้าซาลิบาหายกลับมาก็ก็จะมาเล่นเซนเตอร์อาจจะเล่นร่วมกับอินคาบิเย่นะครับก็ประมาณนั้น อาร์เซนอลก็ประมาณนี้ครับเราก็รอดูว่าถ้า เกมรุกมาครบๆเนี่ยอาร์เตต้าจะเลือกใครก่อนใครหลังอะไรแบบนี้คือคือจุดเด่นเนาะจุดดีที่พอทีมตัวมันเยอะมันก็มีประโยชน์ตรงนี้นะครับส่วนเบรนท์ฟอร์ดเบรนท์ฟอร์ดล่าสุดชนะเบอร์ลี่มาได้ สามหนึ่ง ในเกมที่โอ้โหตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่า อีกอร์เตียโก้กองหน้าชาวบราซิลวัย ยี่สิบสี่ ปีตอนนี้กำลังฟอร์มเข้าฝักจริงๆนะครับยิงไป สิบเอ็ด ประตูจาก สิบสาม เกมนี่เป็นกองหน้าที่อาร์เซนอลต้องระวังนะครับตัวหลักๆของเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยนอกจาก อีกอร์เตียโก้ที่เป็นตัวหลักในการเล่นกองหน้าเขาก็จะมีตัวด้านข้างคือตัวรุก ด้านข้างที่อันตรายมีความเร็วไปกับบอลดีสไตล์คล้ายๆกันนะครับทั้งออตตาร่าแล้วก็รวมไปถึงเควินชาเด้โดยเฉพาะชาเด้นี่ตัวใหญ่ด้วยนะตัวใหญ่เก็บบอลได้เล่นในกรอบเก่งลูกกลางอากาศดีแล้วก็จะมีตัวจ่ายบอลอย่าง ดามสกาดที่เป็นคนคอยออกบอลให้กลางสองคนก็เป็นจอร์แดนเฮนเดอร์สันอันเนี้ยเก๋ากึกอยู่แล้วครับประสบการณ์เพียบอีกคนหนึ่งก็น่าจะใช้มาเทียสแยนเซ่นนะลงเล่นส่วนแนวรับเนี่ย แบ็คขวาคาโยเด้แบ็คซ้ายอารอนฮิกกี้ก็อารอนฮิกกี้คล่องแคล่วอยู่แล้วส่วนคาโยเด้นี่จุดเด่นก็คือการทุ่มไกลนะฮะแล้วก็คู่เซนเตอร์เซฟฟานเดอร์เบิร์กกับเนธานคอลลินส์ประตูอดีตประตูลิเวอร์พูลอย่างเควินเคเลเฮอร์ดังนั้นความอันตรายของเบรนท์ฟอร์ดก็คือฟุตบอล direct นะครับ เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยเก่งในเรื่องของฟุตบอล direct การวางยาวขึ้นมาของพวกมิดฟิลด์ลูกหนักอ่าลูกพลังอันนี้เบรนท์ฟอร์ดเก่งแล้วก็ลูกทุ่มไกลคาโยเด้แทบจะทุ่มไกลทุกจังหวะเลยอันนั้นก็เป็น สองสาม เรื่องที่ที่อาร์เซนอลต้องระวังฟุตบอลแบบนี้เนี่ยเขาเรียกว่ามันประมาทไม่ได้แม้ว่าวิธีการทำงานการทำเกมของเบรนท์ฟอร์ดอาจจะไม่ได้แบบหวือหวามากนักแต่ว่าเขาเขาเขาเรียกว่าต้องการ การเล่นกับบอลไม่เยอะก็สร้างปัญหาให้กับทีมที่เจอได้บางที ไม่ต้องครองบอลเยอะแต่ทุกครั้งที่เขาได้บอลก็สามารถสร้างโอกาสได้นั่นก็คือเรื่องที่อาร์เซนอลต้องระวังนะครับก็เป็น สองสาม จังหวะแต่ดูจากภาพรวมแล้วอะ ผมก็ยังมองว่าอาร์เซนอลดีกว่าเยอะครับเกมในบ้านด้วยนะมันมันไม่ควรพลาดอะโอเคแหละแต่จะยิงเยอะยิงน้อยอะก็อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องต้องมานั่งคิดกันอะผมก็คิดว่า ไอ้มุมที่จะชนะมากกว่าหนึ่งประตูอะมันก็คงพอมีแหละแต่แต่ตอนเนี้ย มันก็อาจจะต้องแต่ละทีมเนี่ยก็อาจจะต้องมองว่าผ่านแต่ละเกมแต่ละเกมไปก่อนเพราะว่าอาร์เซนอลสุดสัปดาห์นี้ก็ยังมีเกมเยือนแอสตันวิลล่าที่ก็เป็นเกมยากอีกดังนั้นก็ก็อาจจะต้องไปโฟกัสตรงนั้นด้วยนะครับการรักษาร่างกายของผู้เล่นก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งสำคัญบางทีอาจจะไม่ได้เร่งเกมตลอด เก้าสิบ นาทีต้องมีดึงผ่อนบ้างช้าบ้างอะไรแบบนี้มันก็เป็นสิ่งที่อาร์เซนอลก็ต้องก็ต้องพยายามทำไปนะครับแต่ว่าผมก็ยังเชื่อนะครับยังเชื่อเหลือเกินว่าเกมที่เจอกับเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยไม่น่ามีปัญหาสำหรับอาร์เซนอลน่าจะเอาชนะได้ไม่ยากนะครับอ่ะก็ประมาณนี้กับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมนะครับในเกมระหว่างอาร์เซนอลเจอเบรนท์ฟอร์ดอย่าลืมฝากกด Subscribe ฝากกดติดตามช่อง wowfootball ด้วยในช่องทางต่างๆนะครับวันนี้ช่วงท้ายขอบคุณกันด้วยกับเครื่องดื่มเกลือแร่ New Tower รวมไปถึงดิฟ ซี บี ดี นะครับใครอยากจะได้ ลอง กับโปรโมชั่นก็ลอง add ไลน์มานะครับที่ ไลน์ แอดที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีครับ